โอเคครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผมวันนี้ผม CRAZY BEAR TV มาพร้อมกับน้องเด็กเตอร์นะครับผมก็ วันนี้มีกิจกรรม ใหม่นะครับกับกล่องสุ่ม กาชาที่เขา ต้องเปิดกันนะครับเพราะว่ามันเป็นกล่องที่ไม่ได้อยู่ในกาชาตู้หรืออะไร กับตู้บนกับตู้ล่างนะครับมันเป็นกล่องของอีเวนต์ตัวนี้นี่เองเดี๋ยวมาดูกันเลย โอเค เป็นกล่องนี่ครับ NPC Gift นะครับผม สามารถซื้อได้ไม่จำกัดเลยนะแล้วก็ได้ ของพิเศษก็คือมันจะมี Gift ตัวเนี้ยครับผมที่เขาได้ 25% แล้วก็ส่วน ของทั่วไปก็จะเป็นพวกที่ของเอาไว้สุ่มออฟแมวต่างๆนะครับผม เดี๋ยวผมขอเทสให้ดูกันละกันว่ามันได้อะไรบ้างเดี๋ยวผมขอซื้อมา5กล่องก่อน เดี๋ยวลองเปิดไปทีละกล่องเลยว่าได้อะไรไหม กล่องที่1ยังไม่ได้ครับก็จะได้เนี่ยครับของออฟแมวทั้งหลายทั้งเหล่ นะ ปึ๊บ ที่2ยังไม่ได้ว่ะ เฮ้ย กล่องที่3เฮ้ย อะไรวะ กล่องที่4นะได้แล้วครับผม โอ้กล่องที่4ถึงจะได้ครับแล้วลองกดใช้ดูนะครับผมเนี่ยครับผมก็จะเป็นของที่จะสุ่มได้นะ สามารถซื้อได้ ซื้อได้เยอะด้วยฮะ โอเคนี่เป็นของที่นี่ครับบวก Attack 1% นะเป็นของที่ติดหลังแล้วก็เพิ่ม damage ให้ damage ตัวเองเพิ่มขึ้น 10% แต่ damage ที่ได้รับเพิ่มขึ้นเป็น 20% ถ้าถามว่าดีไหมดีนะครับเพราะว่า Attack เพิ่มตั้ง 10% เนี่ยแต่ว่าถ้าถามว่าเดี๋ยวนี้ ถ้าจะไปฟาร์มหรืออะไรหรือจะใช้ damage อะไรพวกเนี้ย ปกติถ้าเป็นบอสอ่ะมันก็โดนแรงอยู่แล้วอ่ะคือโดนแรงกว่านิดนึงก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกเพราะ ถ้าเอาไปฟาร์มใช้ยังไงผมคิดว่าคุ้มเพราะมันทีเดียวตายอยู่แล้วอ่ะก็ไม่ต้องห่วงว่าต้องโดน damage กลับอยู่แล้วอ่ะแต่ว่านี่แบบ บวก attack 1% ถ้าคนที่เขาอยากจะได้จริงๆเขาต้องมี2อันนะฝากสมุดอันหนึ่งแล้วไว้ใช้อันหนึ่ง แต่ต้องผมก็คงอยากถ้าจะเอาก็เอาแค่อันเดียวพอแล้วแหละ แล้วก็นี่คือส่วนหางบวก M Attack 3% แล้วบวก HP 40 บวกเพิ่มเข้าไปอีก HP 120 จะบวกเยอะไปไหนเนี่ย ส่วนนี้ก็ ใบหน้านะ บวก Attack 20 ลัก 5 แล้วก็บวกเป็นสปีด 3% อันนี้บวกโอ้ บวก สมุด 6 เลย ดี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 แล้วก็อันนี้หมวก ก็อันนี้ก็คือเหมือนกาชาที่แบบฝากสมุดแหละแท็ก30จริงๆเขาไม่ไปใช้ใส่กันอยู่แล้วอะ ก็เผื่อไว้แลกอะไรนี่ก็บวกเนี่ยครับเนี่ยคือที่60ส่วนอันนี้หมวก เอาไปเป็น skin อย่างเดียวเลยนี่ก็บวก attack 4โอ้ยอันนี้น่าได้อันนี้ผมก็อยากได้อะเป็นบวก attack 6ถ้าจะเอาจริงๆก็ต้องได้9อันเลยนะซึ่งยากมากเลย แล้วก็นี้เป็นใบหน้านะ ใบหน้าเหรอทำไมมันเป็นปิดปากวะ แล้วก็นี่ครับบวก HP 100แล้วก็ฟรี 10มาผมคงแลกอันนี้แหละ1อัน เดี๋ยวเรามาดูว่าผมจะแลกต้องใช้แลกทั้งหมดกี่อัน ปึ๊บ โอ้โห5กล่องได้อันเดียว โคตรจะไม่คุ้ม อันนี้ผมขอทีนี้ สัก10กล่องเลย นะ นี่ก็จะได้ไหม กล่องที่1ทำไม ผมไม่ได้เลยวะ2 3เฮ้ย4ได้ละ1 5ได้2ขาดอีก2อัน มาทุกอันเลยมาเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้ผมได้ครบ5กล่องแล้วครับ เดี๋ยวผมขอแลกมาก่อน ถ้าผมได้อีก3ผมก็จะมาฝากอันนี้ กับอันนี้ อยากได้ Attack ฝากสมุด เพราะว่า Attack ตอนนี้ผมน้อยมาก แลกมาก่อนแลกมาก่อนเลย เดี๋ยวผมขอไปลอง damage ก่อนนะครับว่าถ้าโจมตีระยะใกล้ของผมอ่ะ6ไอ 5% กับตัวนี้ 10% อันไหนมันจะดีกว่ากัน โอเคก่อนผมเปิดที่เหลือกัน เพิ่มใช่ไหม ไม่ได้วะ ไม่ได้เว้ย โอเคไม่เป็นไรครับผมเอาแค่ชิ้นเดียวพอ ส่วนอันนี้ ไม่มีออฟอะไรนะครับผมลองยิงอยู่ตอนนี้ก็190อ๋อลองใส่บัฟให้เรียบร้อยก่อนอ่ะ268ถ้าผมเปลี่ยนเป็นอันนี้เท่าไหร่ โอ้ยก็เพิ่มมา 20,000 เลยนะก็ 10% อ่ะ ก็ถือว่าดีนะครับ แล้วถ้าสมมติว่าผมเปิดอีก เมื่อกี้ผมเปิดเบลเตสอยู่ที่15 กล่องนะครับสองใจแล้วครับ เพราะว่าถ้าเอามาใช้ฝากสมุดก็ไม่ได้ อ่ะสุ่มไปเลยแล้วกัน คือต้อง5 ต่อ 2เนี่ยคือแบบ อ่ะดวงนะครับดูครับว่าจะได้ไหม ซื้อมาแล้วนี่1ไม่ได้แล้ว2 3โอ้โห มาแล้วหนึ่ง คือต้องมาทุกอันแล้วอ่ะ อันนี้คือต้องมาทุกอันแล้วอ่ะ เฮ้ย สอง โอ้โห ไม่มาละ ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ ขออีกสักอันได้ไหม ไม่ โอเค ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าผมได้ 1% มาใช้ แล้วก็ ผมได้จานอันนี้อันหนึ่ง ผมจะมาแลกอันนี้ เพื่อให้ได้ 6% เพราะอันนี้ผมไม่เอาอยู่แล้ว ผมเอา 6% นี้ดีกว่า แลก 6% นี้ดีกว่า จริงนะ ถ้าได้อีกสักอันนึงจะแลกอันนี้ข้างล่างด้วยนะ แต่ว่าได้แค่นี้ก็โอเคแล้วแหละ คือฝากสมุดไป ได้เพิ่มอีก 6% ก็ถ้าถามว่าเปรียบเทียบแล้วเอามาใช้ดีไหม ผมว่าเอามาใช้ดีกว่านะ รู้สึกว่ามันโอเคกว่า มันบวกเพิ่ม damage เยอะดี โอเคครับผมก็ยังไง ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมีการเปิดกาชาอะไรเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าใกล้ๆสิ้นเดือนและต้นเดือนหน้าก็น่าจะมีแล้วล่ะ ก็ฝากติดตามช่อง CRAZY BEAR TV ด้วยนะครับผม ก็ถ้ามี กิจกรรมเล็กๆน้อยๆยังไงครับ ก็อย่างเนี้ยครับ กิจกรรมเจมเนี่ยครับ ก็เอาไปแลกมันแลกได้ทุกวันนะครับ ก็อย่าลืมมาแลกกันด้วยนะครับผม ไงก็สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย